สวัสดีค่ะ พบกับแพทอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ iMobile เจอจับแจกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แพทอยู่ที่ Central Festival เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ เอ๊ะ คนนี้หรือเปล่านะ นั่นไงคะ เจอผู้โชคดีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องทูบค่ะ
น้องทูพี่เห็นอยู่น้องทูใช้ iMobile ด้วยทำไมถึงเลือกใช้ iMobile คะ
เห็นเพื่อนใช้ดีก็เลยใช้ตามค่ะ
มันเลิศตรงนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องทูบของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีกับ iMobile เจอจับแจกค่ะ รับไปเลยนะคะ iMobile iStyle 8.3 DTV Ultra Pixel ค่ะ หรือว่ากล้องเพิ่มแสงนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้สวยแม้แสงน้อยค่ะ รับไปฟรี ๆ เลย และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้ว แต่คราวหน้าชาวชลบุรีเตรียมลุ้นกันให้ดีๆนะคะเพราะผู้โชคดีอาจเป็นคุณค่ะ